โอเคครับผมกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมมาอยู่กับผมมิสเตอร์นัทเนาะ วันนี้ก็อยู่กับเกม Roblox แล้วนะ แป๊บหนึ่ง Roblox ค้าง ผมเพิ่งวาดรูปปกเสร็จเมื่อกี้เลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมรีบทำคลิปมากๆเพราะว่าผมต้อง ไปทำอย่างอื่นต่อด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวตามชื่อคลิปเลยก็คลิปนี้ผมจะมาสอน ฟาร์มเพชรใน Pet Simulator X นะครับผมก็ ช่วงนี้ต้องการเพชรกันใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะมาสอนฟาร์มนะผม เร็วๆเร็วๆเร็วๆมาเร็วๆหน่อยมันเร็วโอเคเยี่ยมเข้าเลยเข้าเลย โอเคนะผมก็สำหรับตัวที่ใช้ฟาร์มเนี่ยเราใช้เป็น skill Royalty นะผม เราจะใช้เป็น skill Royalty นะในการฟาร์มนะ โอเคเดี๋ยวผมอธิบายในเกม แบบเต็มๆอีกทีหนึ่งเลยแล้วกันนะผม โอเค ก็เดี๋ยวไปโลกสุดท้ายก่อน ไปสุดท้ายเลยนะผม มีกองเพชรไหมเนี่ยมีกองเพชรอยู่กองหนึ่ง มีกองเพชรอยู่กองหนึ่งก็สำหรับตัวที่เราใช้เนี่ยใช้เป็น skill Royalty นะผมก็ ถ้าทุกคนมีตัว300 billion เยอะๆแล้วเป็น skill Royalty อ่ะให้เอามาใช้นะแต่ผมไม่มีครับผม ผมมี300 billion แค่2ตัวเองครับผมก็เลยใช้แค่นี้แหละ นะผมก็มี Royalty แค่นี้ครับผมก็ มีแค่ไหนก็ใช้แค่นั้นนะผม โอเคอย่างแรกเลยให้ทุกคนทำการ เปิดไอ้นี่ก่อนนะเปิดTriple Damage นะผมก็ กด ตีครับผมให้ปรับให้สัตว์เลี้ยงของโทนเนี่ยตีเป็นอก่อนนะ แล้วกดตีไปที่เพชรนะผมแล้วก็ให้ทำการ teleport ไปที่โลก Pixel World นะผมแล้วก็กลับมาที่เดิมนะกลับไปที่โลก Kingdom นะผม โอเค ทีนี้เนี่ยทุกคนจะเห็นว่าตรงนั้นเนี่ยเพชรมันยัง drop อยู่ใช่ไหม เห็นไหม นี่ข้างหน้าเราเนี่ยทุกคนจะเห็นว่าเพชรมันยัง drop อยู่นะ แต่สิ่งที่เราฟาร์มเนี่ยเราจะไม่ได้ฟาร์มจากเพชรนะครับผม เราจะฟาร์มจากถุงนะถุงเงินอะไรพวกเนี้ยที่มันเป็น achievement achievement อันนี้ ซึ่งถ้าทุกคนอยากได้ถุงเยอะๆเนี่ยอยากได้เพชรจากถุงเยอะๆเนี่ยทุกคนต้อง เวล50 achievement อันนี้ก่อนนะครับผม ตอนนี้เพชร ถุงเนี่ย drop แล้วนะผมเดี๋ยวเรามาเก็บเพชรกันเลยแล้วกันเนาะ ผมได้มา50,000 50,000 90,000 100,000นะผมนี่ฮะได้มาเยอะมากครับผม เห็นไหมแค่นี้แหละแล้วก็รอแบบรอถุงมัน drop พอถุง drop ปุ๊บแล้วก็เก็บแค่นี้แหละครับผม โอเคแค่นี้แหละวิธีการฟาร์มเพชรก็ไม่ยากนะผมก็ เอาสัตว์เลี้ยง เป็น billion นะผมห้ามเป็นตัว trillion นะห้ามเอาตัว trillion มาตีนะครับผม ก็คือถ้าเอาตัว trillion มาตีเนี่ยเพชรมันจะพังไวแล้วถุงเนี่ยมันจะ drop น้อยลงนะผม แล้วเราก็มีโอกาสเจอถุงเพชรเนี่ยน้อยมากนะผมเพราะฉะนั้นเนี่ย ให้ทุกคนเนี่ยใช้ตัว billion นะผมแนะนำเป็นตัว300 billion ทุกตัวเลยนะแต่ผมไม่มีครบนะผมก็เอาแค่นี้แหละ ก็เมื่อกี้ก็เก็บให้ดูแล้วนะว่าได้เพชรก็ ประมาณ 200,000 300,000 ขึ้นเลยนะผมต่อละรอบ 200,000 300,000 ขึ้นต่อรอบนะครับผมก็ถ้าใครดวงดีเนี่ยก็จะมีถุงยักษ์อะที่มันได้เพชรชัวร์ๆทุกคนก็จะได้มาเยอะหน่อย แต่เมื่อกี้ผมได้มาแค่ถุงเดียวก็โชคร้ายนิดนึงนะ ก็คลิปนี้มีแค่นี้ครับผมคลิปนี้มีแค่นี้แหละผมรีบทำมากนะคลิปนี้เพราะว่า ไม่งั้นเนี่ยคุณแพสตันเนี่ยเขาอาจจะแก้นะผม ว่าคุณแพสตันเขาแก้แน่นอนแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็รีบๆทำหน่อยแล้วกันเนาะถ้าใครอยากฟาร์มเพชรนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ